สวัสดีจ้า พบกับช่อง Chollada Channel แนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยจ้า สำหรับวันนี้เรามาเริ่มดูแนวทางบอกลาภนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชุด สาม ตัวให้มา เจ็ด แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หก สอง สี่ เก้า ตัวเน้น สาม ตัวเน้นไปที่ เจ็ด แปด เก้า กับ เจ็ด สอง หก ชุด สอง ตัว เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด แปด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ตัวเน้น สอง ตัวเน้นไปที่ เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ ตัวเด่นเด่น เจ็ด แปด เก้า นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางแอดพระโต้งนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชุด สอง ตัวให้มา ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง งวดที่ผ่านมาแอดพระโต้งหลุดนะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดเต้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ แนวทางล่างให้มามี หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า แปด เก้า ตามต่อด้วยแนวทางเจาะใจลุงหวังนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ให้มาเด่น แปด กับ สี่ เจาะทะลุ แปด นะคะ คู่เงิน แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า ขุมทรัพย์ เจ็ด แปด สี่ นะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางแอดกุ้งนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ สอง ตัวบนล่างนะคะ ให้มา เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า ตามต่อด้วยแนวทางแมวแมวแมวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ให้มามี ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้า สอง นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดแมวแมวก็หลุดนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางควายนำโชคนะคะ งวดที่ผ่านมาให้ หก หนึ่ง ออก หก หนึ่ง บน ทีนี้เรามาดูงวดใหม่นะคะ ควายนำโชค งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชุดบนล่างนะคะ ให้มามี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางเลขปลดหนี้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ สามตัวบนให้มา สี่ สามหนึ่ง สี่สามเก้า สองตัวล่าง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ตามต่อด้วยแนวทางอาจารย์ฤทธิ์นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ให้มาเด่น หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า นะคะ จับคู่ให้มามี หก เจ็ด สอง แปด เจ็ด แปด สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า หก แปด หนึ่ง สอง นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางแอดจิตนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชุดบนล่างนะคะ ชุดสามตัวให้มา สี่หกสอง ชุดสองตัว หกสอง สองหก งวดที่ผ่านมาแอดจิตหลุดนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางแอดเปิลนะคะ ชุดเต็มนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ให้มามี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ชุดเต็มล่างให้มามี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม สองหนึ่ง สองเจ็ด สองสาม ตัวเน้น เน้นไปที่ เจ็ดศูนย์ สองเจ็ด ศูนย์ห้า นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางอาจารย์แบงค์เลขเศรษฐีนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชุดสองตัวให้มามี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ตัวเน้นเน้นไปที่ เจ็ดสอง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางแอดอนุภาพนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ให้มามี ศูนย์สอง สองสอง หกสอง ตามต่อด้วยแนวทางแอดน้าอ้วนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ให้มามี เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ตัวเน้นสองตัวเน้นไปที่ เก้าสี่ เก้าสาม ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ชุดสามตัว สองเก้าสี่ สองเก้าสาม หกศูนย์สี่ สามศูนย์สาม ตัวเน้นสามตัวเน้นไปที่ สองเก้าสี่ กับ หกศูนย์สี่ นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดน้าอ้วนหลุดนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางหนุ่มตาคีนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ชุดฟันธงให้มามี สามห้าเจ็ด สามเจ็ดห้า ห้าสามเจ็ด ห้าเจ็ดสาม เจ็ดสามห้า เจ็ดห้าสาม วิ่งบนเจ็ดนะคะ ชุดเบิ้ลมี เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดห้า ชุดรอง หนึ่งสามห้า สามเจ็ดสี่ เจ็ดสามเก้า นะคะ แอดมินพามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดติ๊กนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ วิ่ง เก้า มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุด สาม ตัวให้มามี เจ็ดเก้าสอง สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง ชุด สอง ตัว เก้าสอง สองเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด เน้นๆอัดหนักไปที่ เจ็ดเก้าสอง เก้าสอง สองเก้า นะคะ บนล่าง งวดที่ผ่านมาแอดติ๊กหลุดนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้คอหวยทุกคนได้ชมกันจ้า ข้อมูลทั้งหมดล้วนแต่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ เลขมีเข้ามีหลุดจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆไปด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า